จริงเหรอพี่บอลเขาชอบเอียงคอครับ
อืม
ไม่ได้เลย
พี่บอลเขาชอบถอดเสื้อด้วย
ไอ้ถอดเสื้อเราค่อยถอดอยู่กันไอ้สองคนน่ะถอดให้ตลอดอยู่แล้วตอนอยู่สองคนน่ะ
โอ้โห อ่อยอีกแล้วอ่อยอีกแล้ว อ่อยตลอด อ่อยอย่าอ่อยเยอะวันเนี้ยเมาวันนี้เมาได้หรือเปล่า
เมาไม่ได้เพราะว่าพรุ่งนี้ไปไอ้เหมือนเหมือนจริง เหมือนจริง เหมือนจริง
พิน
ถือดิถือดิ
เทพินจ๋าเทพินส่งของขวัญให้หน่อยเร็ว
ถือดิ ถือดิ เหมือนจริงพี่ตั้ม
เออเหมือนพี่บอลจริง เหมือนได้ เทพิน เทพินมาเทพินมา
เทพีหนูหูถ้าเรียกเทพถ้าเป็นคนอื่นอ่ะเขาจะไอ้นี่แล้วพี่ตั้มเขาจะอะไรนะ
เทพินเปิดแก้วให้พี่หน่อยแก้วอะไรก็ได้ลองดู
เอา
นี่
เหรียญหมดด้วย เหรียญไปไหนหมดพิน
พี่โชค
ถอดออกมาหมดแล้วไง
เหรียญหมด
พี่โชคไม่ได้มาครับวันนี้เป็นรุดกุลิตมาแทนครับโทรศัพท์นะ
โทรศัพท์ใครนี่ โอ้ยอิ่มมากเลย
พี่ตั้มทรงนี้เท่ไหมเหมือนไอ้ปลา เนี่ยปลาปาก
ปลาหมอคางดำ
ปลาหมอคางดำ
ตรงไหนหนูก็ตรงไหนหนูก็เท่
ทรงไหนที่พี่จะรัก
โอ้
นะ
ทรงไหนที่พี่ตั้มจะรัก
ทรงนี้แหละ ทรงนี้แหละ
ห้องนี้แหละ ขอบคุณครับ
ทรงอย่างแบด แซดอย่างบ่อยอ่ะ
พี่ตั้มไอ้รอกินสุกี้ของพี่ไม่ไหวแล้วนะพี่ตั้มตอนเนี้ย
เราไอจะออกมากี่โมงอ่ะ
โอ้โหพี่ตั้มถึงกรุงเทพหรือยัง
เราต้องถึงกี่โมงอ่ะ
ลอง 5 ทุ่มครึ่งพี่ตั้มเปลี่ยนเวลาแล้ว
เอาร้อง 5 ทุ่มครึ่งเหรอ
ใช่ไอ้เปลี่ยนเวลาแล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็ต้องมาก่อนดิ
ใครอ่ะ
โอ้โหงั้นพี่ถึงบ้านพี่ก็อาบน้ำแล้วออกมาเลย
สารัตเหรอ
ใช่
ใครอ่ะกูอีกแล้วเหรอ มึงให้กูแบบเป็นคนธรรมดาบ้างคิดให้กูเล่นแต่อะไรก็ไม่รู้
บุกเลยวันเนี้ยง่วงมากวันนี้ลงเรือ
แต่ดูสนุกนะพี่ตั้ม
เข้าบ้าน
ใช่เลยตามโจทย์
ฮะ
ดูสนุกดีนะ
นุก
ยกขึ้นยกขึ้น
สนุก
ยกขึ้นล็อกฝั่ง ยกขึ้น
เขาถ่ายยันมืดอ่ะ
ขายน้ำหอมมาเลยเนี่ย เส้นผมแบบยก
คุ้มค่าคุ้มราคา
มึงทำดิ
ผมลองว่านี่ครับได้
ว่า
โหมีคนดูตั้งเยอะแน่แต่ว่าไม่มีคนพอใจเลย
ที่สู่รศักดิ์สวัสดีครับ
ไหนเราบรรดาบอสที่ไปส่งของขวัญน่ะ นี่พี่ตั้มพี่ตั้มฟ้องมีเตยด้วยนะ
ฮะ
ฟ้องมีเตยด้วยนะ
เขามามอบแล้วเขามามอบแล้วเขาบอกว่าเขาไปส่งของขวัญเยอะเลยเขาบอกว่าน้องน่ารักดี
อ๋อเหรอ
เออ
มี
แล้วน้องตั้มไม่น่ารักเหรอน้องตั้มน้องไอซ์ไม่น่ารักเหรอ
กัน ใช่น้องตั้มกับน้องไอซ์ไม่น่ารักหรอ
เขาเบื่อแล้วไง
อุ้ยแล้วมันของเก่าพี่ตั้ม
ใช่ไง
ของตายกลับมาของตายกลับมาเมื่อไหร่ก็เจอพี่ตั้ม
ก็จริง
ของตายก็แค่อยากหายใจได้หรือเปล่า
นี่นะ
คืออะไรอะพี่ตั้ม
เออ
ของตายก็อยากหายใจได้
ของตายก็แค่อยากหายใจ
อ๋อ
อุ้ยพี่นกเหมือนพี่นกบินผ่านเหรอเหมือนพี่นกมา
พี่ขอ พี่นกบินผ่าน
นิกกี้บินผ่าน
พวกเรา ของตายไงพี่ตั้ม
เออแล้วมันของตาย
ของตายก็แค่อยากหายใจคิดถึงทุกคนยกเว้นหิน
บริสุทธิ์
คิดถึงทุกคนยกเว้นหิน
อยู่เป็นที่เนอะแล้ววันนี้เล่าก่อน
พี่ นิกกี้สุดหล่อ
วันนี้เล่าก่อนพี่ตั้ม
พี่ตั้ม
อ่ะ
พี่เป็นพยานห้องพี่ตั้มกี่คน
ห้องพี่78คน
พี่ๆทั้งหมด200คนครับ
โอ้
เรามาฟังเรื่องนี้กันครับ
พี่นิกกี้ขอบคุณครับ
ทีนี้ วันนี้เนี่ยน้องหินเนี่ยเขาถามว่าโอ้พี่นิกกี้มาพี่นิกกี้อยู่ด้วยเล่าเลยเล่าเลยเล่าเลย
โหพี่ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนอกเรื่องก่อนแป๊บนึงวันนี้นิกกี้หล่อมาก
ใช่วันนี้หล่อวันนี้หล่อจริงวันนี้ใส่
นี่
หล่อปะ
แจ็คเก็ต
วันนี้นิกกี้หล่อมากเลย หน้าใสมาก
นี่
เห็นปะ
หน้าใสมากเลย
หล่อวันนี้พี่ถ่ายนิกกี้จนเครื่องเต็มอ่ะ
จริง
โอ้โห
แล้ววันนี้หล่อจริงหล่อแบบหล่อจริงอ่ะ
หล่อมากวันนี้ถ่ายจนแบบเต็มเครื่องไปหมดแล้วอ่ะ
พี่ปูขอบคุณค่ะ
ใช่พี่โมนะครับ
แล้วลงเพลงพี่ห้ามแซวนะไม่ได้อะไรนะ AI มันเลือกเพลงให้
โอ้ย
AI มันเลือกเพลงนะวันเนี้ย
เอไอไม่เริ่มแพงอุ้ยพี่ต้องขอบคุณ
เขาเลือกเพลงหวานอ่ะ
พี่หนึ่งให้เขา
นะอุ้ยป้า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 
ดี
ของ
วลิศเล่าต่อ อุ้ยพี่เจษยาขอบคุณครับ
บอก
ดีเกหล่อได้เขาเอาพี่ตั้มเอายังไงแต่พ่อป๋องบอกว่าอะไร
พ่อป๋องบอกว่าเล่นลิเกเหรอหน้าขาว
แต่พี่ตั้ม
ฮะ
พ่อป๋องบอก
ลิเกอะไรจะหล่อขนาดนี้หน้าขาวอะไรครับหน้าหล่อ
นี่
เขาอิจฉาพี่นิกกี้ไง
อ่ะ
ใช่พี่นิกกี้หล่อจริงหล่อแบบหล่อหล่อเขาเรียกว่าหล่อเกินหน้าเกินตาเขาเลยหมั่น
อ๋อ
รอแล้ว
ไส้
พูดขนาดเนี้ยเป็ดต้องมาแล้วมั้ง
โอ้โห
หมีต้องมาแล้วมั้ง
นวดนวด นวดนวดพี่ตั้มนวด
ฮะ
นวดนวด
เชื่อใครดี
โชว์พี่หลังอยากเห็นสติกเกอร์ของขวัญแปลกๆ
อยากเห็นสติกเกอร์แปลกๆมั่งอ่ะ
เอาสิพี่มีใครหรือเปล่าพี่หลังอยากเห็นอะไร
อยากเห็นอะไรเป็นขนมปังเหรออะไรอ่ะ
อ๋อเขาอยากเห็นขนมปังมาก
ปังปังปัง
เล่าต่อ
ขอแพงๆหน่อยพี่หลังอยากแค่ขนมปัง
ไม่รู้อ่ะ
พี่ตั้มเดี๋ยวเล่าต่อเดี๋ยวเล่าต่อเดี๋ยวเล่าต่อ
โอเคเล่าต่อ
ก็คือตอนแรกอ่ะนั่งคุยกันบอกว่าวันนี้จะมีใครไปบ้างหินเขาถามเลย
อ่า
เขาถามว่า
เขาถามว่าวันนี้มีใครไปบ้างครับพี่ไอซ์เขาบอกมีผมมีพี่ไอซ์แล้วก็มีพี่เคิลพี่ตั้มแล้วก็แบบมีนัทแล้วก็แบบอาจจะมีเจมอะไรอย่างเงี้ยไป
อืม พี่เคิล มีนัด
พอเสร็จปุ๊บแล้วพี่ไปพี่นิกกี้เล่นกี่โมงครับ
อ่า
พี่ไอซ์ก็บอกว่าตี
ตีหนึ่ง
1แล้วหินบอกว่าอะไรพี่หินบอกว่าอุ้ยผมไม่ไปหรอกตี
อ่า
1ผมนอนดีกว่า
จริง
อุ้ย
จริง
จริงปะเนี่ย
จริง
ๆจริงๆพี่นิกกี้อยู่ในไลฟ์ด้วย
จริงจริง
จริงๆอ้าวผมสาบานเลยอะผมสาบานอ่ะผมเอาภาพมาเลยอะ
อย่า
นี่มีได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงจริงอันนี้เรื่องจริง
อันเนี้ยพระเนี่ย
ไม่แต่ว่าพี่เขารับปริญญาพรุ่งนี้
แต่หินรับปริญญาพรุ่งนี้เนี่ยแต่พระอยู่ในอ่ะผมสาบานต่อหน้าพระเลยหินบอกว่า
อ๋อ
เล่นตี 1หูผมไปนอนดีกว่าผมไม่ไปดูเนี่ย
โอ้โห
เรื่องจริง
นี่
ไม่แต่ว่าที่รับปริญญาพรุ่งนี้
พระเป็นพยานเลยนะ
แต่หินรับปริญญาพรุ่งนี้
อ๋อน้องรับปริญญาไงให้น้องหนึ่งวัน
แต่ไม่
ใช่
น้อง
ไอ้บีชาร์จอะไรอ่ะ
ต้องซักผ้า
ชาร์จแบต
พี่ตั้ม เขาชาร์จแบตแล้วเขาไม่เสียบ
ฮะ เออชาร์จลมไง
ชาร์จลง พ่ออยู่พี่ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณสำหรับของขวัญ
เอ้า พี่ใครมีของปังมากให้พี่หลังดูหรือเปล่า
อยากได้ปังปัง
พินต้องนอนหัวค่ำพินไม่อยู่ก็โดนอยู่ก็โดน
อยากได้ปังปัง
ปังปัง
พี่ธนู
ไม่พี่ธนูผมไม่ได้ว่ามันนะแต่มันพูดจริงๆมันพูดคำนี้ว่า
อยากได้ปังปัง
เล่นตีหนึ่ง
ถ้าปังปังขอปัง
ผมไปนอนดีกว่า
พูดดังๆอยากได้
อยากได้ปังปังขอปังปังหน่อย
ปังปัง
ขอปังปัง
อยากได้ปลาวานขอปลาวานหน่อย
อันนี้ขอขนมปังก่อนเดี๋ยวรอปลาวานมา พี่ JTR ส่งขนมปังให้พี่หลังดูหน่อยขนมปังพอ
พี่ส่งขนมปังให้พี่ตั้มกับพี่หลังดูหน่อย
เขาอยากเห็นขนมปังเขาเคยดูในไลฟ์ไง
อ๋อ
จริงๆเขาควรขอปลาวานนะแต่เขาอยากดูขนมปัง
อุ้ยเดี๋ยวนี้ต้องเกาะพี่หินแล้วมั้งเล่าเรื่องพี่หินคนดู200เลยเนี่ย
เออพี่เนี่ยเขา
รอปลาวานไม่กินขนมปัง
ป้าสไปสวัสดีครับ
โอ้ยป๊าป๊าสบายป๊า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 ช่วยดูแก้วลูกสาวหน่อยได้ไหมว่าตอนนี้ลูกสาวอ่ะปิดแก้วได้เหลือแค่แบบ4 อันอ่ะป๊าช่วยหน่อยได้ไหม
พี่ไอสวัสดีครับ
จบที่หินเบาที่สุด
แค่พูดว่าพรุ่งนี้ผมต้องตื่นเช้า
ปังปังมีไหมปังปัง โอ้ขอบคุณน้ำหอม
ใช่พี่ตั้ม
ขนมปังไม่มาเลย
พี่ตั้มพี่ไอรอนโอมบอกว่าแค่พูดว่าพรุ่งนี้ผมต้องตื่นเช้าก็จบแล้วใช่แต่มันพูดแบบผมไปนอนดีกว่าเล่นตีหนึ่งผมไปนอนดีกว่าพี่
จ๋า
อุ้ยอุ้ยได้ขนมปังแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
เห็นปะเขาดีใจ
อุ้ย ดีใจเหมือนได้เอง
ขอบคุณค่ะ
เอามาเดี๋ยวไปเลี้ยงกาแฟพี่หลัง
ดีใจเหมือนได้
นี่ปะ react แรงมาก
react เหมือนได้อยู่นี้เลย
react แรงน้องไม้จ๋าสวัสดีจ้า react แรงมาก
ขอบคุณค่ะ
หูได้ดอกไม้หูได้ดอกไม้
โอ้ยพี่บีวันนี้พี่บีเสียงดังกว่าเขาอีก
หู
ดีใจเหมือนได้
เขาไม่เคยเห็นไง
โอ้ หรือพี่หลังต้องรันวงการ
ทุกคนอย่าแกล้งพี่หลันนะครับ
จัดให้อุ้ยป้าป้าสไปพี่สไปส่งให้
โอ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
อุ้ยคูณ 3นะรอบนี้คูณ
เรา
อยาก
พี่
3นะ
เห็นหมีไปก่อนนะ
ตั้มพี่ตั้ม พี่ตั้มพี่ตั้มเราลองแบบ
จ๋า
เราลองตื่นเต้นกับทุกของขวัญที่เขาส่งมาไหม
ป้าป้าขอประมาณ2 ตัวนี่เป็นไงขอแบบตรงๆเลย
ไม่ก็เราเคยเห็น อุ้ยขอบคุณครับ ไม่ถ้าคนไม่เคยเห็นมันตื่นเต้นนะ
ใช่อันนี้เรื่องจริงคูณ3 ตอนเนี้ย
เอาหมีเอา ใครก็ได้ส่งหมีก่อนพี่หลังหน่อยหมีก่อนพี่หลัง อุ้ยเกินไปอ่ะ โอ้ฝั่งนั้นโหดว่ะ
พี่นันขอบคุณค่ะ
หมีก่อนพี่หลัง
ป้าป้าและประเด็นคือถ้าป้าป้าส่งตัวเดียวมันปิดแก้วไม่ได้นะคนที่ต้องส่ง
ไอ้ได้อะไรอ่ะ นี่หมี
ตัวอุ้ยอุ้ยหมีอุ้ยอุ้ย
เนี่ยป๊าป๊าจ่ายค่าลิขสิทธิ์อะ
ดีใจดีใจ
อุ้ย ป้าป้าจ๋าพรุ่งนี้ก็ได้หรือว่าวันไหนก็ได้ป้าป้าต้องมาส่งอีกตัวภายในอาทิตย์นี้นะ
อุ้ยพี่ปูขอบคุณครับ
หมีมาไวมากเลยแต่มันน่ารัก
พี่หนึ่งขอบคุณนะคะพี่ธนูขอบคุณค่ะ
เออไปไงล่ะ
นี่อะไรเขาก็จะไป
มีอะไรแปลกๆอีกแปลกๆ
แปลกๆฮัลโหลพี่อรุณวันนี้พี่อรุณกลับที่นี่ใช่ไหมโอ้ยพี่ธนูขอบคุณค่ะอย่าลืมไลน์นะไอซ์ถ้าไลน์ได้จะไลน์ให้นะคะพี่ๆป้าป้าไปหรือเปล่าได้เดี๋ยวขอไปเก็บเหรียญก่อน
ชอบชอบชอบ ที่หลังไม่เคยเห็นไงโทษ ดูดิ
แต่ป้าป้าต้องรีบมาส่งนะภายในวันพรุ่งนี้ได้ไหมป้าป้าเพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะ reset แก้วใหม่
อยากเห็นอะไรอีกอยากเห็นอะไร ไม่
อย่าแซวไอ้สัตว์
7,000เลย
ไม่เคยเห็นอะไรนั่นอะไรนะซากุระเหรอ
ซากุระซากุระมีอยู่ปะ
หรอเมื่อกี้เป็นซากุระเหรอ
ไม่ใช่ไม่มีดูแต้ม
อ๋อ กี้นิกกี้ร้องเพลงตอนนี้เปลี่ยนเป็น 5 ทุ่มครึ่งแล้วค่ะ react ตื่นเต้นจริง
โอ้นี่กาแฟกาแฟดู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  ดู
คืนวันอาทิตย์อ๋อเหรอมันจะรีแกวคืนวันอาทิตย์เหรอ แต่คืนวันอาทิตย์อะคือไอ้ไปงานแต่งมาไปงานแต่งที่ขอนแก่น
กาแฟ ขอบคุณครับ พี่หนึ่งของครับ
นะครับ
ขอ
มหาสารคามทีเนี้ยไอ้เลยไม่รู้ไอ้จะได้ไลฟ์กี่โมงไงไอ้เลยต้องรีบแบบปิดแกวให้เร็วที่สุดก่อน
มันมีอะไรเล่นอีกไหมอะที่แบบพี่หลังจะตกใจไอ้มันต้องมีอะไรอะ
ยูนิคอร์น
โอ้ยูนิคอร์นมันใหญ่ไปเอาอันเล็กๆก่อนที่มันเล่นได้
เอานี่ไอหัวล็อกสตาร์เอาหัวล็อกสตาร์ล็อกสตาร์
เอาล็อกสตาร์ล็อกสตาร์
ล็อกสตาร์ล็อกสตาร์ล็อกสตาร์
ล็อกสตาร์ล็อกสตาร์
ของขวัญสั่งได้ต้องมาแล้วของขวัญต้องมา
ล็อกสตาร์
หนึ่งสองสาม
เพียงล็อกสตาร์มาฝั่งนู้น
ยังยังยังไม่มา
อ๋อยังเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ระวังดีใจเกอร์พี่อย่าให้ปล่อยให้ดีใจเกอร์เอาเร็ว
บอกคนขับรถขับช้าๆหน่อยล็อกสตาร์จะได้ตามทันเอามาหนึ่งสองสามเอายังยัง ยัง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 
ไม่มี
ยัง
ไม่มีแล้วล็อกสตาร์
โอ้ไม่มีแล้วจริงๆด้วย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ล็อกสตาร์
หน้ามาไหลพี่หลังหน้าไหลมากเลย
จริง ก็คือแค่ทำไหมเนี่ยทำได้ของขวัญนี่คือได้เยอะแล้วเชื่อเหอะ
พี่ตั้ม พี่ตั้มแล้วทำเหมือนอะไรนะ Under the Sea อะ ทำเหมือน Under the Sea อะพี่ตั้มเคยดูปะ
เออ
Under the Sea แล้วให้พี่หลังแบบ react อะ
คืออะไร Under the Sea อะไร เอ อ
Under the Sea อะ
ไม่แต่ถ้าเกิดคนไม่เคยเห็นของขวัญนะมันจะตื่นเต้นมากนะ
ใช่ดีใจ ใช่
จริงๆเออ
พี่หนึ่งไปไหนมาจ๊ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนที่เข้ามาด้วยนะ
มีอะไรน่ารักน่ารักอีก
ขอใจส้มคนละดวงนะจ๊ะพี่ๆ
เห็นไหมไปบอกแล้วถ้าเกิดคนไม่เคยเห็นมันจะน่ารักมากของขวัญนะ
NPC เถื่อน <laughs> อุ้ยพี่หนึ่งขอบคุณค่ะอุ้ยม่อนเดี๋ยวไอขอไปขยายสติกเกอร์ก่อนนะไอมองไม่เห็นเลยไออ่านไม่ออกเลยด้วยซ้ำว่าไอเขียนสติกเกอร์ว่าอะไรบ้าง
NPC สนุกไหมล่ะ สนุกไหม สนุก
ผมชอบ
คือถ้ามันมีคนส่งของขวัญให้มันก็สนุกแหละพี่ตั้ม
ป๊าป๊าส่งอะไรให้ พี่
ขอบคุณป้าป๊านะคะขอบคุณพี่ธนูใช่ขอส่งปลาวานแต่เหลือปลาวานอีกตัวหนึ่งจะไปส่งให้ตั้มมีคนส่งมาจากเอ้า
ไอซ์เหรอ ป๊าป๊าส่งปลาวาฬ เลยเหรอ ขอเป็ดได้เปล่าป๊าป๊า
หงหงหงโนเป็ดหง
ป๊าป๊าขอเป็ดได้หรือเปล่า
หงโนเป็ดพี่ตั้ม
ไม่เป็นไรไม่เป็ดก็ได้เพราะป๊าป๊าเลี้ยงพิกซี่
จริงปะเนี่ย
ป๊าป๊าเลี้ยงพิกซี่
พี่ตั้มไปดูพิกซี่หรอวันที่14อ่ะ
พิกซี่ที่ไหน
ว่าจะไปอยู่ว่าจะไปอยู่
14 มาแย้วน้องไอกินยาแป๊บแน่พี่ตัดกินยา
ที่ไหนครับพี่ตั้ม
อ่านออกแต่ยูทเจอ่าน
ทองหล่อมั้งทองหล่อใช่ปะทองหล่อ นี่เป็ดเป็ดเป็ด เป็ด
อุ้ยเป็ดต้องมาแล้ว
เป็ด
มันเป็ดเหรอมันมีเป็ดด้วยเหรอ
เนี่ย
เป็ด
เป็ดต้องมาแล้ว
เป็ดเป็ดซ้อมมา
ห้องพี่ตั้มเป็ดต้องมาแล้ว
พี่ตั้ม
เป็ดน้ำเยอะ
นี่ เป็ดน้ำเยอะรู้จักเป็ดน้ำเยอะปะ เป็ดน้ำเยอะคือเป็ดที่ เขาใส่น้ำเยอะ
ได้ป๊าป๊าได้
ก็เลยเป็ดน้ำเยอะ
เป็ดน้ำเยอะ
เป็ดน้ำเยอะ
นี่เต้นเป็ดรอละ เป็ดรอละ
เป็ด นะนี่แม่ต๊าบอกว่าเลอะ
เป็ดไม่น่ารัก
เห็นไหมเป็ดเลอะ
อ๋อเป็ดไม่มาเหรอครับ
น้องเป็ดไม่น่ารักเหรอคะ
เป็ดต้องมาแล้วจังหวะนี้เป็ดต้องมาห้องพี่ตั้มแล้ว
น้องเป็ดไม่น่ารักเหรอคะ
พี่ตั้มพี่ตั้ม พี่ตั้ม
จ๋า
พี่ตั้มเคยเห็นเป็ดหัวยักษ์ปะ
จ๋า เป็ดหัวยักษ์
เป็ดหัวยักษ์ตัวจะตัวเล็กๆหน่อยแต่หัวจะใหญ่ๆเป็นหัวยักษ์
ไม่รู้จักอะไม่เคย เห็นเลยเป็ดหัวยักษ์อะ
นี่ไงอันนี้ก็เป็ดก็ตัวใหญ่หัวใหญ่อยู่นะ นี่เป็ดก็หัวใหญ่กว่าตัวนะ
นี่ไงเป็ดอันนี้มีเป็ดเป็ด NPC
ใช่ โอ้
เป็ดหัวยักษ์ไอไม่รู้เรื่องหรอก
นี่ตัวใหญ่กว่า
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้พี่ตั้มก็ยังถามว่าเป็ดน้ำเยอะคืออะไร
ไอไม่รู้ ไอไม่รู้หรอก
เขาไม่รู้
เป็ดน้ำเยอะเป็ดหัวยักษ์ไอไม่รู้หรอก แต่ขอเป็ดหรอขอเป็ด
ไม่รู้ไม่รู้ก็จะถามเลยว่าเป็ด
ว่าเที่ยงมากไอ้ไม่รู้ปักหัว
ฮะ ไอไม่รู้ไงแต่พี่รู้ป่ะโอ้ยพี่บีพี่ขอบคุณครับขอบคุณใจส้มครับ อันนี้สวัสดีพี่หลังพี่หลัง
สวัสดีค่ะ
น้องหลังนะครับ
บอสบี้สวัสดีครับเชื่อแล้ว ไม่ไอไม่ใส่พี่โอมันจะทันคนนะ
เขา มีเป็ดมารอแล้วเป็ดมารอแล้ว
สี่คนโอ้โหจังหวะนี้เป็ดต้องเข้าห้องพี่ตั้มแล้วตอนนี้สี่คนก่อนดอกกุหลาบขอแค่ดอกกุหลาบสี่ดอกค่ะโอ้แต่ป้าขอบคุณค่ะพี่ม่อนขอบคุณค่ะ
ตกใจโอ้ยพี่ขอบคุณครับ อยากเห็น react นะครับว่าเห็นเป็ดแล้วจะเป็นยังไง
พี่หนึ่งขอบคุณค่ะพี่ขอหนึ่งคนตอนนี้ขอหนึ่งดอกดอกกุหลาบหนึ่งดอก
พี่ขอบคุณครับ พี่ว่าขอบคุณครับ
รีบรีบมาเหงาครับมาไหนครับ ไม่กล้า
ปกติหลับนะ ไม่ให้หลับแล้ว
ถือศีลอยู่พี่ม่อนอดุลอุ้ยขอบคุณค่ะพี่
รอเป็ดรอเป็ดรอเป็ด รอเป็ดรอเป็ด
ชื่
อ๋อเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอเป็ด
ออะไร พี่เวิร์บเหรอ
อ๋ออีกสองดอกสองดอก
ปากหัวไงปากหัวไงคืออะไรอะป๊า
เดี๋ยวเรามาดู react ที่หลังนะ
คูณสามบอสบีเป็นยังไงบ้าง